นี้จะรับซื้อไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าไม่มียี่ห้อและเปอร์เซ็นต์ทองบอกไว้ค่ะ ทางร้านจะไม่สามารถรับซื้อได้จริงๆวันนี้ตัวสร้อยกับจี้ก็ไม่มีเปอร์เซ็นต์ทองแล้วก็ยี่ห้อบอกด้วยค่ะ
เขาบอกว่าทองแท้ขายได้นี่สรุปมันขายไม่ได้นะพี่เนาะ
มัน แท้แบบไหน ขอไม่ซื้อดีกว่าค่ะ
เฮ้ยมันแบบมันไม่ได้ว่ะมันต้องแบบพูดเรื่องนี้หน่อย
ก็ซื้อจากไลฟ์สดนี่แหละซื้อจากความศรัทธา
ความเป็นจริงอ่ะทองในราคาแค่ประมาณหลักพันต้นๆน่ะมันก็ไม่น่าจะใช่แล้วไหมพี่ตะตางไม่เอะใจแต่ตอนนั้น
เอ้าเราก็มั่นใจเนาะเขารวยขนาดนั้น
ผมก็จับยามทั่วๆไป ก็น่าจะเป็นตามที่คุณคิดอะผมคิดว่าคุณคิดเหมือนที่ผมดูนี่แหละ <laughs> คุณก็เดาทางได้ อันนี้ไม่น่าจะยากเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของการหลอกลวงก็เดี๋ยวโหนกระแสเขาคงเอามาออกแหละ
ต้องบอกเลยนะคะว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนแรงที่ถูกพูดถึงอยู่ในโลกออนไลน์ตอนนี้เลยล่ะค่ะ หลังจากที่อินฟลูชื่อดังนะคะอย่างคุณสตางค์ค่ะได้ออกมาเตือนภัยชาวโซเชียลนะคะว่าอย่าไปซื้อทองใน TikTok ค่ะและทิ้งท้ายนะคะว่าทุกคนมีแม่แค่คนเดียวโกโก้ซึ่งพอมีคำใบ้ประโยคนี้เองค่ะชาวเน็ตหลายคนก็รู้เลยทันทีนะคะว่าหมายถึงแม่ค้าออนไลน์ขายทองคนไหนค่ะโดยเรื่องราวนี้นะคะสืบเนื่องมาจากกรณีที่คุณสตางค์ค่ะเธอนะคะได้มีการนำจี้ทองไอ้ไข่ค่ะแล้วก็ดอกกุหลาบทองนะคะที่มีใบ certificate ค่ะไปขายนะคะที่ร้านทองชื่อดังแห่งหนึ่งค่ะแต่พอไปถึงค่ะปรากฏว่าร้านนะคะบอกว่ารับซื้อไม่ได้เพราะว่าไม่มียี่ห้อรับรองเปอร์เซ็นต์ทองนะคะไม่รู้จะตีราคาให้ยังไงทางร้านทองค่ะยังบอกอีกด้วยนะคะว่าแนะนำนะคะว่าไม่ให้ไปซื้อทองในออนไลน์เพราะว่ามีคนขาดทุนเยอะมากๆเลยจากนั้นคุณสตางค์ค่ะก็บอกนะคะว่าเห็นเขาบอกว่าทองแท้จะขายได้คนขายบอกว่าทองแท้ขายได้จริงค่ะแต่ก็ต้องมาดูว่ามันยังไงแต่อย่างอันนี้เลยก็คือทางร้านเนี่ยถ้าหลอมออกมาแล้วมันแทบจะไม่เห็นเนื้อทองเลยในคลิปค่ะคุณสตางค์นะคะก็ได้เคยเตือนค่ะว่าอย่าไปซื้อทองใน TikTok นะคะแล้วก็ทิ้งท้ายประโยคเด็ดนะคะว่าทุกคนมีแม่แค่คนเดียวโกโก้
คนวันนี้เราเอาจี้ไอ้ไข่เนี่ยแล้วดอกไม้ทองที่มีใบ certificate เนี่ยมาขายที่ร้านทองมาดูซิว่าจะขายได้ไหมนะคะถ้าขายได้ร้านทองจะให้กี่บาทนะคะมาดูกัน พี่คะช่วยตรวจทองให้หน่อยหนูอยากขายอะค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้นะคะ
ใช
ดอกไม้ค่ะ
่
ซื้อมาจากไหนคะ
จากคนดังใน TikTok เลยค่ะ
อืม อันนี้จะรับซื้อไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าไม่มียี่ห้อและเปอร์เซ็นต์ทองบอกไว้ค่ะ ทางร้านจะไม่สามารถรับซื้อได้จริงๆค่ะ
อ๋อไม่มียี่ห้อใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ อันนี้ไม่ได้จริงๆ ไม่รู้จะตียังไงเลยค่ะ ไม่มีเปอร์เซ็นต์ทองบอกด้วย ส่วนตัวนี้ด้วยนะคะ
อันนี้ด้วยค่ะ
ตัวนี้ตัวสร้อย กับจี้ก็ไม่มีเปอร์เซ็นต์ทองแล้วก็ยี่ห้อบอกด้วยค่ะ แล้วก็
ไม่มีเปอร์เซ็นต์ทองแล้วก็ยี่ห้อบอกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะซื้อลำบากมากเลย ของไม่ซื้อดีกว่าค่ะ ค่ะ
อ๋อไม่รับซื้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วจะ <laughs> หนูก็หวังว่าหนูซื้อมาแล้วหนูจะขายได้แล้วมันขายไม่ได้ทำยังไงดีเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีลูกค้าโดนอย่างนี้กันเยอะนะคะ ไปซื้อออนไลน์กันมา ก็ไม่แนะนำให้ซื้ออย่างนี้นะคะ ขาดทุนเยอะค่ะลูกค้า
พี่จะเตือนเขายังไงดีคะพี่
ใช้วิจารณญาณในการซื้อดีกว่าค่ะ มาซื้อที่ร้านทอง ดีกว่าเราจะได้เห็นสินค้าได้จับต้องมีใบรับประกันจากทางร้าน ถ้าอย่างนี้ออนไลน์ลูกค้าโดนหลอกกันเยอะ
เขาบอกว่าทองแท้ขายได้นี่สรุปมันขายไม่ได้นะพี่เนาะ
มันแท้แบบไหนต้องดูก่อนค่ะ บางเจี๊ยบเรียบมากเลยค่ะ หลอมมาทางร้านหลอมมาแทบไม่เห็นเนื้อทองเลยค่ะ
อ๋อ
ต้องขอเตือนนะคะ ลูกค้าที่ซื้อออนไลน์กัน อย่างนี้ไม่ควรซื้อ
อ๋อ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ผิดหวังเลยค่ะพี่ขอบคุณด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สรุปร้านทองไม่รับซื้อ บอกว่าทองไม่มียี่ห้อ แล้วถ้าเอาไปหลอมเขารับซื้อแล้วไปหลอมก็แทบ ไม่เหลืออะไรเลย ก็ขอเตือนภัยไว้นะคะ ว่าอย่าไปซื้อทองใน TikTok นะทุกคนบอกแค่นี้แหละ แล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งว่า ทุกคนมีแม่คนเดียวค่ะโกโก้
ท่ามกลางชาวเน็ตค่ะเข้ามาคอมเมนต์นะคะอาทิรู้เลยร้านใคร พอบอกทุกคนมีแม่แค่คนเดียวค่ะโกโก้รู้เลยมต55คำค้นหาทองร้านแม่ตั๊กขายต่อไม่ได้ทองปลอมไม่แปลกที่คนขายเขารวยเอารวยเอา ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านของคุณแพรรี่ไพรวัลย์นะคะก็เพิ่งจะออกมาไลฟ์เตือนสติชาวเน็ตค่ะว่าอย่างโง่ซื้อทองออนไลน์เพราะภาพนักบุญพร้อมกับยกคำพูดของพี่หนุ่มกรรชัยออกมากล่าวนะคะว่าของฟรีไม่มีในโลกมาขยี้ค่ะ
ซื้อทองไปซื้อที่ร้านทองที่เขามีใบรับประกัน น้ำหนักทองคุณภาพ ของทองมีเงินไปซื้อที่ร้านทอง อย่าซื้อทองที่มันมาไลฟ์ขายใน TikTok อย่าไปคิดว่ามันเป็นคนดังอย่าไปติดโปรไฟล์มันว่ามันเป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าอะไรดิฉันเห็นข่าวนะแต่ไม่รู้ว่าของที่ไหนยังไงแต่ว่ามันมีเคสที่คนน่ะโดนหลอกจริงมันซื้อทองไงมันเห็นราคาถูกไงมันก็อ้างอ่ะ น้ำหนัก1 สลึง2 สลึง หน้าร้านขายอยู่เท่านี้แต่ถ้า F ในไลฟ์สดเหลือราคาเท่านี้มันไม่มีใครทำได้หรอกใครมันจะโง่มาขายทองให้มันขาดทุน มันมีแต่พวกที่น้ำหนักทองไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ทองไม่ถึง ไอ้ที่มันชอบเอามาทำโป่งๆกันทำเป็นรูปนั้นรูปนี้อ่ะระวังให้ดีนะจะโดนหลอกอย่างโง่อย่ามาอ้างว่าเอาที่ซื้อเพราะไว้ใจมึงต้องละเอียดอ่อนมึงจะไปไว้ใจคนอื่นไม่ได้หรอกแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันลึกล้ำแสนกำหนดถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลดยังไม่คดเท่าหนึ่งในน้ำใจคนมึงไม่เคยฟังเหรอที่พระเจ้าตาสอนสุสาครน่ะเพราะว่ามึงไปไว้ใจคนนั่นแหละมึงจะโดนหลอกอย่าไปหาซื้อนะอันนี้เห็นจากข่าวโดนหลอกกันอย่างเงี้ยซื้อทองอ่ะ มานั่งมันมาไลฟ์ขายทองมันเอาทองเปอร์เซ็นต์ไม่ดีมาขายแล้วมันก็ไม่มีใบ cer ใบอะไรให้ และถ้าซื้อเพื่อคิดว่านี่มันคือแบบเอามาเก็บไว้สมมตินะมันทำนะมันชอบทำพวกเน็ตไอดอลนะไอดอลไอดากอะไรนั่นน่ะมันก็จะเอาแบบเอาทองที่มันไม่มีคุณภาพอ่ะทองที่เปอร์เซ็นต์ทองอ่ะมันน้อยเข้าใจไหมแล้วก็เอามาทำเป็นเหมือนแบบของที่ระลึกทำเป็นรูปดอกไม้บ้างรูปนู่นรูปนี่บ้างรูปจี้บ้างรูปวัตถุมงคลบ้างมึงอย่าไปซื้อนะถ้ามึงมีตังค์คิดว่ามีรวยซื้อแล้วไม่ได้คิดอะไรเป็นมูลค่าทางจิตใจซื้อได้ เหมือนวัตถุมงคลเหมือนอะไรอันนึงแต่ถ้าซื้อมาแล้วคิดว่าวันนึงถ้าเดือดร้อนจะต้องเอาทองอันนั้นอะไปขายที่ฉันเห็นเคสหนึ่งนะที่เขาบอกว่า บ้านเขาน้ำท่วมหรืออะไรเนี่ยเขาจะต้องแบบเขาจะต้องแบบขายทองแล้วก็ไปซื้อของเข้าบ้าน สรุปคือ ร้านทองไม่รับซื้อเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ทองมันไม่ถึงมันเป็นทองเกรดต่ำมันไม่มีใบการันตีใบอะไรเลยมึงอย่าไปเที่ยวซื้อกันเด็ดขาดนะซื้อทอง ในออนไลน์นะคะที่ฉันจะฝากไว้อย่าไปหาซื้อนะอย่าโง่เด็ดขาดนะและไม่ต้องมาโทษคนอื่นเลยต้องโทษตัวเราเราโลภพูดตรงๆคือโลภนั่นแหละคนโลภมันหูบอดตาหนวกหูหนวกตาบอด ไม่ใช่หูบอดตาหนวกหูหนวกตาบอดหูหนวกตาบอดมันคือหูถูกกว่าร้านทองเอาไปขายยังไงก็ได้กำไรสรุปมึงกำไรอะไรก่อนคนที่กำไรคือคนที่มันหลอกขายให้มึงเนี่ยมันกำไร ขาดทุนไม่ว่าที่ขายไม่ได้เลยอ่ะกลายเป็นของไม่มีมูลค่าเลยเขาไม่รับซื้อ อย่าหาทำเด็ดขาดนะ โอ้มันมาทุกรูปแบบนะมีพวกมิจฉาชีพพวกอะไรเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันเป็นคนดังไม่ต้องไปคิดเลยอย่าไปคิดว่ามันเป็นคนดังอย่าไปคิดว่ามันดูน่าเชื่อถือโดนหลอกกันมาเท่าไหร่แล้วล่ะเคสกล่องสุ่มบ้างเคสอะไรบ้างอ่ะส่งทองส่งอะไรก็มันเพราะว่ามันใช้โปรไฟล์นี่แหละยิ่งมีโปรไฟล์ดียิ่งหลอกง่ายยิ่งมันมีโปรไฟล์ดีอ่ะยิ่งคนอ่ะคนไทยมันฉาบฉวยจะตาย อีพวกนี้มันฉลาดมันทำคอนเทนต์กับความรู้สึกคนมันจะไปยากอะไรอ่ะโกงเงินคนมาแล้วแบ่งสมมติมันโกงเงินได้มาสักล้านหนึ่งอย่างเงี้ยมันแบ่งทำบุญสักแสนหนึ่งก็น้ำหูน้ำตาไหลแล้วพวกหล่อนก็น้ำหูน้ำตาไหลแล้วโอ้ยขอให้เจริญเจริญโอ้ยใจดีมากเนี่ยถึงร่ำรวยถึงมันไม่ได้ร่ำรวยจากการที่มันทำบุญมันร่ำรวยจากการที่มันโกงเงินพวกมึงมึงต้องตื่นก่อนมึงอย่าหลับลึกพวกมึงอะหลับลึกหลับไหลโอ้ยอินน้ำหูน้ำตาไหลมันแบ่งเศษเงินไปทำบุญ มันแบ่งเศษเงินไปทำบุญทำโปรไฟล์ทุกอย่างเป็นการตลาดหมดวันนี้พี่หนุ่มพูดเห็นไหมของฟรีไม่มีในโลกพี่หนุ่มเขาจะสอนนั่นน่ะอันนี้มันไม่ใช่คนละเรื่องกับเรื่องทองอะไรนี่นะแต่ว่าดิฉันจะพูดเพราะว่ามันให้แง่คิดคนอย่าไปคิดว่าคนจะแบบอยู่ดีๆเขาจะยื่นมือมาช่วยเหลือเรามันต้องมองให้ลึก ใครช่วยเหลือเราเป็นสิ่งดีช่วยเหลือส่วนช่วยเหลือแต่มันต้องมองให้ขาดมองให้ชัดว่าในนามของความช่วยเหลือมันมีผลประโยชน์แอบแฝงอะไรบ้างที่เขาได้จากเราถ้าอยู่ดีๆเราไม่มีผลประโยชน์เขาจะยื่นมือมาช่วยเหลือเราไหมมองให้มันลึกๆมันจะได้เห็นก้นบึ้งจิตใจคนว่าจริงๆมันคืออะไรไม่ต้องมาเดือดร้อนนะคุณไม่ได้ว่าใครนะความจริงมันก็คือความจริงมันต้องมองให้ชัดมองให้เห็น เหมือนกันอย่าไปติดอย่าไปบอกว่าโอ๊ยก็ไม่คิดหรอกว่า เขาจะหลอกว่าเขาเป็นคนมีโปรไฟล์ดี เขาเป็นคนมีโปรไฟล์ดีเขาทำบุญเขาเป็นคนดังก็นั่นแหละมันถึงมีแบบพวกสร้างภาพไงข้างหน้าเป็นหน้าทองข้างในเป็นหน้าเน่าทำเป็นแบบพวกมาโปรดทำเป็นแบบคนดีลงมาโปรดเป็นเหมือนหน้าทองคือเป็นพวกเป็นเทวดาหน้าที่มันฉาบไว้อะที่คนข้างนอกเห็นโอ้เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นแม่พระพ่อพระลงมาโปรดช่วยเหลือคนแต่ข้างในมันไม่ได้คิดแบบนั้นมันคิดแต่เรื่องผลประโยชน์มันให้100,000มันต้องได้1 ล้านมันให้1 ล้านมันต้องได้10 ล้าน อันนี้คือสิ่งที่มันคิดฉะนั้นระวังเลยอย่าไปคิดว่าเขาเป็นคนมีชื่อเสียงเขาเป็นคนดังเขาขยันทำบุญ แล้วก็ไปเชื่อเขาเพราะว่าโปรไฟล์ดีโดนหลอกกันมาเยอะแล้วนะคะ ไอ้ที่โดนหลอกส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ที่โดนหลอกส่วนใหญ่ก็เพราะว่ามันโปรไฟล์ดีนั่นแหละเราถึงโดนหลอกอ่ะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันแนบเนียนต้องถี่ถ้วนนะคะระมัดระวังอย่าไปซื้อเด็ดขาดเอาชัวร์ๆเลยไปร้านทองคุณไปร้านทองเลยคุณอยากได้ทองคุณไปร้านทองร้านทองที่เขามีใบการันตีใบ cer ใบอะไรใบรับประกันเวลามีปัญหาเราจะสามารถแบบไปที่ร้านมันได้ดิฉันซื้อทองดิฉันซื้อที่ไหนรู้ไหมฮั่วเซ่งเฮงดิฉันซื้อที่ฮั่วเซ่งเฮงอ่ะ ในสมาคมผู้ค้าทองอ่ะนายกสมาคมอ่ะมันจะดีกว่าที่ไหนดีกว่าที่นี่กะฮั่วเซ่งเฮงไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องมีใบมีแค่ปั๊มตาฮั่วเซ่งเฮงขายเมื่อไหร่ก็ได้ไม่เดือดร้อนอ่ะถ้าฮั่วเซ่งเฮงปลอมมึงก็ไม่ต้องซื้อทองที่ไหนในประเทศนี้แล้วเนี่ยมันต้องถี่ถ้วนต้องถี่ถ้วนซื้อทองไปซื้อที่หน้าร้านค่ะซื้อทองไปซื้อหน้าร้าน
ซึ่งต่อมาทางด้านของคุณสตางค์ค่ะ ก็ได้มีการ tag team กับคุณแพรรี่นะคะขยี้เดือดแหกแม่ค้าร้านทอง พร้อมกับเผยว่าเรื่องนี้เนี่ยถึงหูหนุ่มกรรชัยเรื่องใหญ่ถึงโหนกระแส โดยคุณสตางค์นะคะ ได้นำสร้อยทองค่ะที่ขายไม่ได้เนี่ยนำมาทำเป็นเครื่องประดับใส่เอาไว้บนศีรษะนะคะ แล้วก็นำเอาดอกไม้ทองนะคะ ที่ร้านทองไม่รับซื้อมาทัดหูค่ะ ระหว่างไลฟ์กับคุณแพรรี่นะคะ ทางด้านของคุณแพรรี่ค่ะ เริ่มต้นไลฟ์นะคะ ก็ได้มีการสอบถามไปยังคุณสตางค์ค่ะ ถึงที่มาที่ไปนะคะ ว่าซื้อมาจากที่ไหน แต่เราเนี่ยไม่ได้พาดพิงถึงใคร คุณสตางค์นะคะก็บอกว่าก็ซื้อมาจากไลฟ์สดด้วยความที่ศรัทธาในตัวเขา ซื้อทั้งดอกไม้ทองจี้ไอ้ไข่ แล้วก็แผ่นทองทั้งหมดเนี่ยราคา 3 ชิ้นซื้อมาในราคา 3,000 กว่าบาท ต่อมาค่ะบ้านของเธอน้ำท่วมกลายเป็นผู้ประสบภัย ก็เลยจะเอาทองนี้ไปขายนะคะ ซึ่งทางเจ้าของร้านทองที่ไลฟ์สดขายก็การันตีบอกว่าทองแท้ขายได้แน่นอน ได้ถุงจากร้านทองแต่ว่าไม่มีใบการันตีน้ำหนักทองให้ด้านของคุณแพรรี่นะคะก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องออกมาพูดหน่อยสงสารใครหลายคนที่หลงไปซื้อทางออนไลน์ และสุดท้ายเนี่ยเอาทองไปขายไม่ได้ ขณะที่คุณสตางค์ค่ะก็ได้ให้ข้อมูลนะคะว่าหลายพันคอมเมนต์คือโดนกันหมดเลย
พี่สตางค์นะคะ คนต้นเรื่องของเรา
ว้าย โอ้ยตายแล้วพี่แพรเป็นบุญวาสนาหนูมาก
สวัสดีค่ะคนต้นเรื่องของเรา หนูเห็นข่าวอยู่เมื่อวานแล้วก็เลยแบบเฮ้ยมันแบบมันไม่ได้ว่ะมันต้องแบบ พูดเรื่องนี้หน่อยแล้วก็แบบ สงสารใครหลายคนเนาะไม่รู้ว่ามีใครหลายคนที่แบบว่า หลงไปซื้อทองออนไลน์อะไรแบบนี้แล้วสุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะ เอาทองไปขายได้
ใช่พี่แพรโดนกันเยอะมากคอมเมนต์เป็นหลายพันคอมเมนต์อ่ะโดนเกือบหมดเลยอ่ะ
แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวหนูจะถามพี่สตางค์ได้ไหมว่าที่มาที่ไปอ่ะมันเป็นแบบไหนแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปพาดพิงเนาะเราไม่ได้ไปบอกว่าเราซื้อมาจากที่ไหนอะไรยังไงเนาะ
ใช่เราก็ซื้อจากไลฟ์สดนี่แหละซื้อจากความศรัทธาเราศรัทธาในตัวเขาใช่ไหมพี่แพร
ค่ะ
แล้วทีเนี้ย ไอเนี่ยมาซื้อเมื่อ3 ปีที่แล้วแล้วก็มันมีดอกไม้มีแผ่นทองแล้วก็มีไอ้ไข่เนี่ยในราคาประมาณ3,000 กว่าบาทนี่แหละอืม
3,000ก็คือ3ชิ้นได้ในราคา 3,000 บาท
ใช่สามชิ้นสามชิ้นแล้วทีนี้
อืม
พอดีบ้านน่ะน้ำท่วมก็เลยจะเอาไปขาย
เดี๋ยวแล้วไม่เอะใจเหรอว่าทั้ง3ชิ้นน่ะแต่มันราคาแค่3,000กว่าบาทมันจะขายได้เหรอถ้าสมมติว่าความเป็นจริงอ่ะทองในราคาแค่ประมาณหลักพันต้นๆน่ะมันก็ไม่น่าจะใช่แล้วไหมพี่ตะตางไม่เอะใจเหรอตอนนั้น
เอ้าเราก็มั่นใจเนาะเขารวยขนาดนั้น
<laughs> ไม่ใช่
เขาจะมาหลอกเราได้ยังไง
ไม่แล้วตอนเขาขายเขาบอกว่ายังไงในราคาเนี้ยเขาพูดยังไงบ้างตอนนั้น
พูดรัวๆค่ะ
ไม่เขาได้บอกไหมว่ามันคือทองแท้กี่เปอร์เซ็นต์อะไร
ทองเขาบอกว่าทองแท้ขายได้
เขาพูดแค่นี้
ใช่
แล้วตอนที่พี่สตางค์ F ไปแล้วได้ของมาเขามีใบการันตีใบอะไรให้ใช่ไหมคะ
มีเป็นถุงร้านทองเขาค่ะแต่ไม่มีใบ
อ๋อไม่มีใบการันตีน้ำหนักใบอะไรอย่างนี้ให้ใช่ไหม
ใช่แต่เป็นถุงจากร้านทองเขา อืม
3,000 บาทได้มา3 ชิ้น
ใช่3 ชิ้น
นั่นนะ
นอกจากนี้คุณสตางค์ค่ะก็ยังได้ออกมาอัปเดตคลิปนะคะผ่านทางโซเชียลอีกว่ารายการโหนกระแสติดต่อมาให้ผู้เสียหายค่ะไปออกรายการโดยมีการระบุข้อความนะคะแนบในคลิปค่ะว่าโหนกระแสติดต่อมาให้ผู้เสียหายไปออกรายการใครโดนเยอะโดนน้อยไปด้วยกันค่ะทักหาสตางค์ด่วนค่ะเราไปแฉอย่าให้คนอื่นเนี่ยต้องตกเป็นเหยื่อพร้อมกับได้กล่าวในคลิปนะคะว่าใครที่เป็นผู้เสียหายนะคะไม่ว่าจะเสียหายเท่าไหร่ที่เอาทองจากร้านนี้ไปขายเนี่ยแล้วร้านทองไม่รับซื้อติดต่อหาสตางค์ด่วนเพราะว่าตอนนี้พี่หนุ่มให้เลขาติดต่อมาให้ผู้เสียหายไปออกรายการโหนกระแสก่อนที่จะทิ้งท้ายเชิญชวนผู้เสียหายนะคะว่าเราไปออกโหนกระแสกันค่ะ
โหนกระแสติดต่อมา ให้ผู้เสียหายไปออกรายการแล้วนะคะอาทิตย์หน้านะคะใครที่เป็นผู้เสียหายไม่ว่าจะหลักพันหลักหมื่นที่เอาทองลาจากร้านนี้ไปขายแล้วร้านทองไม่รับติดต่อหาสตางค์ด่วนเพราะตอนนี้พี่หนุ่มกรรชัยให้เลขาติดต่อมาเพื่อที่จะให้พวกเราที่เป็นผู้เสียหายไปออกรายการโหนกระแส แล้วนะคะตอนนี้ใครเป็นผู้เสียหายทักหาสตางค์ด่วนเลยแล้วใครที่โดนมากโดนน้อยไปด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะช่วยกระจายข่าวนี้ไปให้สตางค์ด้วยค่ะ ใครที่โดนทักมาเลยนะคะเราไปออกโหนกระแสกันค่ะ
แต่ว่าต่อมาค่ะก็ได้มีการปิดคอมเมนต์ไปนะคะก่อนที่จะได้ลบคลิปดังกล่าวออกไปค่ะก่อนที่จะโพสต์อีกคลิปหนึ่งนะคะแล้วก็ฝากสะดุ้งว่าทำดีอยู่บนคำสาปแช่งของคนอื่นไม่มีใครใหญ่เกินกรรม
ก็อยากบอกทุกคนว่า ไม่มีใครใหญ่เกินกรรมนะคะ สตางค์รู้ว่าทุกคนน่ะเจ็บปวดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะคะทุกคน ทุกคนเจ็บแล้วก็ขอให้ทุกคนจำไว้ ว่ามันคือครั้งหนึ่งที่ทุกคนเคยเจ็บ กับเรื่องแบบนี้เรื่องความเชื่อความศรัทธา นะคะแล้วอยากจะบอกว่าไม่มีใครใหญ่เกินกรรมค่ะคนเราต่อจะให้ทำดีแค่ไหน แต่ถ้าทำดีอยู่บนคำสาปแช่งของคนอื่น มันไม่มีความสุขหรอกค่ะโรคภัยไข้เจ็บที่ตามมา ต่างๆนานา คำสาปแช่งของคนอื่นเนี่ยมันรุนแรงยิ่งกว่าอะไรอีกนะคะใครที่คิดจะทำบาปทำกรรมอย่าเลยค่ะนะคะถึงคุณจะมีเงินคุณก็ไม่มีความสุขฝากไว้แค่นี้แหละค่ะ
ด้านของคุณแพรรี่ค่ะก็ได้ออกมาโพสต์นะคะระบุข้อความรัวๆค่ะโดยมีการระบุข้อความนะคะว่ามันจะมีร้านทองประเภทหนึ่งที่ไม่มีหน้าร้านแต่ว่าเวลาไลฟ์สดเนี่ยดันมีฉากหลังเป็นร้านทองแถมมีทองโชว์อยู่เต็มตู้ร้านทองประเภทนี้ให้ระมัดระวังกันไว้นะคะทุกคนและได้คอมเมนต์ใต้โพสต์เพิ่มเติมนะคะว่าดิฉันเนี่ยเห็นหลายเคสค่ะในตต.ไม่สามารถระบุเจาะจงได้ว่าเป็นร้านใครบ้างแต่ว่าเห็นผ่านตาอยู่ และได้โพสต์อีกนะคะบอกว่าทองแท้ใน TikTok นะคะมีแค่ทองม้วนเท่านั้นค่ะจบ ซึ่งหลังจากที่เรื่องนี้ได้กลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์นะคะก็เต็มไปด้วยความเห็นมากมายค่ะที่หลายคนนะคะบอกว่าเจอประสบการณ์เดียวกันเลยพร้อมกับตั้งข้อสงสัยนะคะเพื่อจับผิดร้านทองใน TikTok ดังกล่าวค่ะอาทิเราก็โดนค่ะซื้อมา2ชิ้น 3,000 กว่าบาทเอาไปขายได้700โคตรเสียใจเลยเราก็ซื้อมาจี้590พอเอาไปขายไปถามร้านทองเนี่ยเขาให้50 บาทค่ะร้านใหญ่โตแต่ว่าคนแถวนั้นเขาเห็นว่าปิดตลอดนะแล้วก็มาเปิดตอนกลางคืนก็น่าสงสัยสุดๆแล้วปะ ล่าสุดค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ 22 กันยาค่ะชาวเน็ตนะคะก็ไม่พลาดนำมาเรื่องนี้ไปถามโหรลักยิ้มค่ะหรือว่าอาจารย์พัฒนะคะโหรหนุ่มชื่อดังใน TikTok ค่ะที่มีผู้ติดตามมากกว่า 1.2 ล้านคนนะคะโดยชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะได้มีการพิมพ์คอมเมนต์ถามนะคะว่าหมอดูดวงแม่ค้าทองคนดังหน่อยค่ะ ซึ่งเมื่อถามมาค่ะก็ตอบไปตามสไตล์ของโหรลักยิ้มนะคะโดยในคลิปค่ะ reply คอมเมนต์ดังกล่าวนะคะแล้วก็ได้มีการกล่าวนะคะว่าตนเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องเดียวกันไหมที่กำลังดังอยู่ในโซเชียลคือพวกดอกกุหลาบทองคำแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการหลอกลวงเนี่ยเดี๋ยวโหนกระแสก็เอาไปออกส่วนเรื่องของน้องที่ถามมาเนี่ยตนไม่มีวันเดือนปีเกิดแต่จับยามทั่วๆไปก็น่าจะเป็นตามที่คุณคิดนั่นแหละผมคิดว่าคุณคิดเหมือนที่ผมดูนี่แหละคุณก็เดาทางได้ไม่น่าจะยากอะไร
หมอดูดวงแม่ค้าทองคนดังหน่อยค่ะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่านะแต่เห็นเรื่องที่มันกำลังดังโซเชียลก็คือพวกดอกกุหลาบทองคำใช่ไหมครับ
ทำไมไม่รับซื้อเหรอคะ ที่ร้านไม่ได้รับซื้อทองปลอมอะค่ะ ตัวที่เป็นทองมันน่าจะเป็นการเคลือบแล้วก็ชุบทองแบบนี้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของการหลอกลวงก็เดี๋ยวโหนกระแสเขาคงเอามาออกแหละผมเดาไว้อย่างนั้นนะเรื่องของดวงผมไม่มีวันเดือนปีเกิดเขาเนาะผมก็จับยามทั่วๆไปก็น่าจะเป็นตามที่คุณคิดอะผมคิดว่าคุณคิดเหมือนที่ผมดูนี่แหละ <laughs> คุณก็เดาทางได้อันนี้ไม่น่าจะยากเลยนะครับ
จากนั้นนะคะก็ได้วิเคราะห์ค่ะว่าคนแต่ละราศีนะคะกับการใช้เงินค่ะและการซื้อทองนะคะแบบไหนถึงจะเหมาะค่ะก่อนที่จะทิ้งท้ายด้วย signature ประจำนะคะว่าสุดท้ายก็อย่าลืมศึกษาธรรมะและเป็นคนดีในทุกๆวันกันด้วย
นี่สำหรับคนที่เงินรั่วนะครับในหลักโหราศาสตร์นะครับเขาก็จะมีวิธีเก็บเงินต่างๆกันหลายๆแบบเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าสมมติถ้าเราเงินรั่วเนี่ยเราควรจะเก็บเป็นอะไรดีนะครับคือไม่ใช่ว่าเป็นทองแท่งเราจะถูกเสมอไปนะครับบางครั้งก็จะตามอัตลักษณ์ดวงเช่นกันยกตัวอย่างเช่นคนที่เกิดตุลเกิดพฤษภนะครับบางทีมันอาจจะเป็นทองรูปพรรณแล้วมันอาจจะไม่อยากขายขึ้นมาเพราะว่าพวกนี้เขาจะมี feel อินดี้ศิลปินหน่อยแล้วเขาจะชอบอะไรของสวยๆงามๆนะครับผมรองลงมาจะเป็นพวกปลายธาตุกันมีนแล้วก็มิถุนถ้าเป็นของสวยๆงามๆอ่ะเป็นนาฬิกาเป็นทองรูปพรรณอ่ะมีโอกาสจะเก็บได้ดีกว่าทองแท่งนะแต่ว่าถ้าเกิดสุดๆแล้วก็ขายเหมือนกันแหละอีกราศีหนึ่งที่เหมาะจะเก็บเป็นของสวยๆงามก็คือกรกฎครับกรกฎเป็นตัวแทนของดวงจันทร์เนาะความสวยงามความสว่างและเป็นพวกอย่างราศีถึกๆนะครับอย่างเช่นพิจิกมังกรกุมหรือว่าเมษเนี่ยครับก็คงต้องเก็บเป็นทองแท่งแหละครับผมนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการเก็บเป็นอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเราก็ต้องแบ่งไปอีกว่าดวงประเภทนี้ ปล่อยเช่าได้ไหมถ้าปล่อยเช่าได้ก็จะทำเป็นพวกอพาร์ตเมนต์บ้านเช่าห้องเช่าก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดดวงบางคนไม่สามารถปล่อยเช่าได้ก็อาจจะต้องเก็บเป็นที่ดินดวงบางคนบริวารดีก็ให้เก็บเป็นสวนไร่นานะครับผม แต่ถ้าบางคนหมดดวงเรื่องการลงทุนดีก็อาจจะเก็บไว้ในตราสารหนี้หุ้นอย่างนี้เป็นต้นก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนมันจะมีความต่างกันอยู่ แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ทุกคนเก็บเหมือนกันได้นะครับ มันจะมีแต่ละคนเหมาะกับแต่ละแบบเนาะ ก็ไปสังเกตดูว่าคุณอะเหมาะจะเก็บอะไร หรือว่าใครก็ตามนะครับที่ไม่มี passion ในการเก็บเงินเก็บทองครับเก็บทรัพย์สมบัตินะครับ ก็ลองตั้ง passion ดูว่าเราเก็บเพื่อใครนะ บางคนตั้ง passion เก็บเพื่อลูกก็จะเก็บได้ เก็บเงินในบัญชีลูกก็จะเก็บได้ บางคนมี passion คือให้ผู้ชายก็ได้นะครับ ก็จะมีเรี่ยวแรงมีกำลังนะครับในการเก็บเงินนั้น สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม
ซึ่งจากคำตอบของโหรลักยิ้มนะคะก็มีทั้งคนที่เข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจค่ะโดยชาวเน็ตรายหนึ่งนะคะคอมเมนต์ว่าสรุปงงคำตอบค่ะหมอด้านโหรลักยิ้มนะคะก็ได้เข้าไปตอบทันทีนะคะว่าคุณไม่ได้เป็น FC ไม่ได้กดติดตามคุณไม่เข้าใจก็ถูกต้องแล้วครับภาษาเลี่ยงเป็นภาษาถิ่นของทางช่องนี้ FC เขาจะรู้กันว่าแปลว่าทำนายว่าดีหรือไม่ดีครับ จากนั้นชาวเน็ตรายอื่นๆค่ะก็ได้เข้ามาช่วยตอบนะคะบ้างก็บอกว่าช่วงแรกเนี่ยหมอบอกว่าน่าจะเหมือนกับที่ทุกคนคิดเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดแบบไหนก็เป็นแบบนั้นแหละสำหรับเรื่องแม่ค้าช่วงหลังเนี่ยจะบอกว่าราศีไหนเหมาะกับการเก็บทองแบบไหนบ้างก็บอกว่าคำตอบเนี่ยอยู่ใน2ประโยคแรกจ้า และล่าสุดค่ะคุณสตางค์นะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์เพิ่มเติมอีกนะคะว่าความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยความจริงยังไงมันก็คือความจริงคนเราเนี่ยทำอะไรไว้รู้อยู่แก่ใจหากินไม่ซื่อสัตย์เอาความเชื่อเอาความศรัทธาของคนอื่นมาหลอกเอาเงินเพื่อให้ตัวเองรวยสงสารคนที่ตกเป็นเหยื่อบางคนเนี่ยซื้อมาก็เพื่อเก็บสะสมหวังว่าวันหนึ่งที่ลำบากเขาจะเอาไปขายแต่ว่าสุดท้ายมันก็ขายไม่ได้ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะท่านผู้ชมคะสังคมไม่ปล่อยผ่านอย่างแน่นอนแต่ก็คงต้องติดตามรอดูกันต่อไปนะคะว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นอย่างไรส่วนใครนะคะที่โยงไปถึงแม่ค้าออนไลน์คนไหนอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะคะซึ่งเชื่อว่าเดี๋ยวเราก็คงจะได้รู้กันในเร็วๆนี้ค่ะว่าเป็นใคร
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ